ถ้าเขาไม่ชัดเจน iPhone สามเลนก็ช่วยอะไรไม่ได้ ต้องซ่อมกันต่อไปนะ มา iPhone XR เปิดไม่ติดอยู่ดีๆเครื่องดับนะครับ ไฟเบื้องต้นอ่ะ กินอยู่หนึ่งแอมป์ช็อตเมนบอร์ดนะครับไปไปดูตัวไหนเสีย นะครับ มันร้อนบริเวณ บริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไป scope งานกันให้มันแคบลงกว่านี้นะครับ อันนี้ผมลองจ่ายไฟเข้าไปนะครับผม ไปไปดูกัน ต่อเนื่อง ครับ ตัวนี้เลยครับ ดูจากผ่านกล้องก็จะเห็นเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นนี่เลย นี่นะครับ ตัวที่เสีย ร้อนเลยนะครับ ที่เมื่อกี้เราลองส่องกับอินฟราเรดกันแล้วมันร้อนบริเวณนี้นะครับ ก็จะเสียในตัวนี้เลย นี่นะครับ ตัวที่ผมชี้อยู่เลยนะครับ